ไปใช้ห้องน้ำผิดวัตถุประสงค์ เมื่อออกแบบห้องน้ำสร้าง ห้องน้ำเสร็จก็คงมีผู้คนได้ใช้มากมายโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหา ในยุคสมัยปัจจุบัน ก็ได้ใช้กัน อาตมาไปเห็นก็ รู้สึกมีความสุขใจ ต่อมาก็ได้เห็นว่าโรงเรียนนั้นยังขาดแคลนในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการศึกษา ขาด คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ก็ได้ จัดหาและก็จะจัดสร้างห้องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียน ซึ่งก็ มั่นใจว่าท่านทั้งหลายก็ คงเห็นด้วยกับการที่โรงเรียนได้มีพัฒนาการในเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้ ลูกหลานของเราได้เรียน ด้วยคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย แต่ความทันสมัยนี้มันจะมีอยู่ในห้วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง เวลาผ่านไปน่าจะสัก สี่ปี ที่อาตมาภาพได้มาสร้างห้องคอมพิวเตอร์เอาไว้ ซึ่งก็สรุปได้ว่าคอมพิวเตอร์ที่นำมามอบให้หลายสิบเครื่องตอนนี้ก็คงจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ ตกรุ่นไปแล้ว เพราะเทคโนโลยีทางด้านนี้ก็จะก้าวเดินไปอย่างรวดเร็ว ถ้าอะไรที่ใช้ไปปีสองปีหรือสามปีนี่ก็ต้องถือว่า ตกรุ่นแล้วก็ต้องมีการ พัฒนาหรือเรียกว่าอัปเกรดกัน แต่ถึงเราจะมีห้องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ถ้าเทียบกับโรงเรียนอื่นๆเนี่ย แต่กับนักเรียนลูกหลานของเราซึ่งมี สามสี่ พันคนเนี่ย ก็เรียกว่ามีจำนวนน้อยและไม่เพียงพอแก่ความต้องการ อาตมาภาพเองโดยส่วนตัวจริงๆแล้วตั้งใจที่จะสร้างห้องเรียนคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนอีกสักห้องหนึ่ง เราคิดมานานแล้ว แต่เผอิญว่าใน ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีรุ่นพี่ ท่านหนึ่งจึงมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ ที่ต้องน่ายกย่องชมเชยทีเดียว เมื่อตอนที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย จัดงาน ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีเนี่ย ก็ได้มีรุ่นพี่ได้กำหนดวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ว่ารายได้จากการจัดงานนี้ก็จะเอามาสร้าง อาคาร ไอ ซี ที โดยใช้โรงพละศึกษาเก่าของเรา มาปรับปรุงเป็นอาคาร ไอ ซี ที ได้มีการออกแบบ เขียนแบบกันไว้ในระดับหนึ่ง อาตมาภาพรู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นชมรุ่นพี่ที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้ ทั้งๆที่พวกเราเองเนี่ย ตอนสมัยเรียนเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์เรียนแน่นอน พิมพ์ดีดแล้วก็ต้องใช้นิ้วจิ้มเอา ถูกบ้างผิดบ้าง บางคนก็เก่งแต่บางคนก็ใช้จิ้มเอาทีละนิ้วอันนั้นก็เป็นเรื่องของอดีตแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย พิมพ์ดีดเหล่านั้น ถึงจะมีสักกี่เครื่องก็ใช้งานไม่ได้และไม่เหมาะสมแล้วเพราะปัจจุบัน เราใช้คอมพิวเตอร์ในการ จัดพิมพ์ตัวอักษรใช้ปรินเตอร์คือเครื่องพิมพ์ พิมพ์ออกมาได้อย่างรวดเร็วสวยงาม และมีสีสัน เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปสิ่งเหล่านี้ก็เปลี่ยนแปลงตามไม่หยุดนิ่ง รุ่นพี่ที่ท่านคิดถึง เรื่องความจำเป็น ในการใช้คอมพิวเตอร์และก็มีแนวคิดริเริ่มในการชักชวน พวกเราที่เป็น ลูกศิษย์ลูกหาโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยเนี่ยตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งมาจนกระทั่ง ถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็ร่วมกันจัดทอดผ้าป่าจัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์ ในปีนั้นเนี่ยเราก็ได้รับการบริจาคเงินมา หลายล้านบาทเขาถ้าจำไม่ผิดก็มากกว่าห้าล้านบาท จากนั้นมาอาตมาภาพเองก็ได้มีการจัดกิจกรรม อีกหลายครั้งเพื่อเป็นการหาเงินสมทบให้กับ กองทุนที่จะจัดสร้างอาคาร ไอ ซี ที แต่ก็ เป็นเป็นที่น่าเสียดายว่า เราไม่สามารถจะสร้างอาคารนี้ได้โดยทันทีหลังจากที่มีเงิน ก็ติดขัดในเรื่องของการออกแบบ ติดขัดในเรื่องของการหาสถานที่ในการจัดสร้างจนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาตมาภาพก็ได้ มาหารือกับครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่ เก่าแก่ประจำโรงเรียนของเราที่เป็นที่เคารพรักใคร่ของพวกเราท่านก็ ให้ข้อแนะนำที่ดี ที่สุด เราก็ได้รูปแบบรูปร่างหน้าตาของอาคาร ไอ ซี ที ที่ได้ออกแบบขึ้นใหม่ ที่เราคิดว่าจะใช้อาคารโรงพละศึกษาเดิมปรับปรุงนั้นก็ กลายเป็นเรื่องที่ต้องยกเลิกกันไป แต่เมื่อมาสร้างอาคารใหม่เนี่ย สิ่งที่เราต้องคิด เป็นปัญหาสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณ เพราะถ้าคิดกันคร่าวๆเนี่ยอาจารย์ และคณะศิษย์ของเราที่ออกแบบเนี่ย ก็พูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าอาคารนี้เนี่ย คือยี่สิบล้านก็คงจะเอาไม่อยู่นะ เพราะลักษณะอาคารที่เราออกแบบนั้น ก็ต้องเรียกว่า ไม่ใช่เฉพาะสวยงามอย่างเดียว นะการออกแบบที่ลงตัวการใช้สอยที่ เกิดประโยชน์สูงสุด สง่างาม ซึ่งก็ต้องขอขอบใจ อาจารย์หลายๆท่านที่ได้เป็นภาระในการออกแบบขอบใจ คณะศิษย์ศิษย์เก่าทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องทั้งหลายที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจนกระทั่งที่สุดเนี่ย ก็มาถึงวันที่เรารอคอยก็คือการตอกเสาเข็มลงไป เวลานี้ก็คือเสาเข็มเราก็ได้ตอกลงไปแล้ว หลายท่านก็อาจจะได้เห็น บางท่านก็อาจจะได้มาร่วมงานโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ ต่างก็ดีใจ ศิษย์ทุกคนต่างก็ ดีใจ ที่อาคาร ไอ ซี ที ได้ก้าวเดิน แต่การก้าวเดินของเราก็ดูเหมือนจะลำบาก เพราะก็ยังติดขัดทั้งในเรื่องของแบบเรื่องของการ ประมูลรับเหมาก่อสร้าง เรื่องของการจัดระบบที่จะก่อสร้างต่างๆ อาตมาภาพเองก็ พูดด้วยใจจริงว่าก็เริ่มกังวล เพราะนี่สองปีสามปีแล้วอาคารเราก็ยังไม่ได้เห็นเป็นโครงเป็นร่างอะไรขึ้นมาได้แต่ตอกเสาเข็มเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ตอนนี้ก็ยัง ไม่ชัดเจนยังไม่เห็นโครงสร้างรูปร่าง แต่ถึงวันนี้อาตมาภาพคิดว่าคงชัดเจนแล้วในเรื่องของผู้รับเหมาว่าเป็นใครจะดำเนินการก่อสร้างอย่างไร แต่เงินที่เรามีอยู่เนี่ยเข้าใจว่าจะมีไม่ถึงสิบล้าน ดังที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนต้นว่าอย่างน้อยเราจะต้องใช้งบประมาณไม่น้อยกว่ายี่สิบล้านสำหรับอาคารนี้ ความจริงอาตมาภาพโดยส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลอะไรเราคิดว่า เราช่วยๆกันทำตามกำลังที่เรามีอยู่แต่ขอให้อย่าทิ้งก็แล้วกัน สักวันก็คงเสร็จ แต่ มาถึงวันนี้เนี่ยอาตมาภาพคิดว่า พลังที่เรามีอยู่ทั้งครูบาอาจารย์ ทั้งท่านผู้ปกครองและนักเรียน สามสี่พันคนเนี่ย กับอาคารหลังหนึ่งแต่ว่าพวกเราจะร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันหาช่วยกันสนับสนุนอย่างจริงจังแล้วอาตมาภาพคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่